สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง ThaiPBS Podcast ซึ่งตอนนี้เดินมาถึงตอนที่ 28 แล้วก็ 7 สัปดาห์พอดี นัดนี้กำลังจะสงกรานต์ถ้าหากว่าท่านตามครั้งที่แล้วผมก็ไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับออกเข้าไปคลองบางกอกน้อยออกมาจากคลองบางกอกน้อยก็ต้องไปวัดแจ้งวันนี้เราไปปีนพระปรางค์วัดแจ้ง แล้วก็ ไปสมมุติกันว่าเรากำลัง บุก หรือพยายามไต่เขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญของสยามประเทศด้วยกันครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าในโลกนี้เวลาเขานึกถึงประเทศไทยเนี่ยเขานึกถึงอะไรบ้าง บางคนบอกว่านึกถึงต้มยำกุ้ง <laughs> นะครับบางคนนึกถึงโน่นนี่นั่นแต่ มีสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยมานานมาก และทุกวันนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอยู่ก็คือ Temple of Dawn หรือ วัดแจ้งพระปรางค์วัดแจ้ง หรือวัดอรุณราชวรารามที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชาติไหนๆเขามาประเทศไทยเขายังต้องไปวัดแจ้งเหมือนถ้าเราไปเขมรเราต้องไปนครวัดอย่างนั้นนะครับ หรือถ้าหากว่าไป ฝรั่งเศสก็ต้องไปแวร์ซาย ท่านมาประเทศไทยเนี่ย พระปรางค์วัดแจ้งเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่ใครๆก็ต้องไป แล้ว พวกเราคนไทยไปกันหรือยัง ผมเนี่ยเคยไปมาแล้ว 2-3 ครั้งแต่ครั้งนี้จะพาท่านไปอย่างทะลุปรุโปร่งเพราะว่า ผ่านการบูรณะครั้งใหญ่ มีการศึกษาทบทวนเรื่องราวกันอย่างละเอียดยิบ แล้ว ผมเนี่ยได้ทบทวนเรื่องเหล่านี้มาชวนท่านไปภายในครึ่งชั่วโมง ไปเที่ยววัดแจ้งกันครับ การไปวัดแจ้งจริงๆแล้วเนี่ยไปทางรถก็ได้ แต่เนื่องจาก ช่วงนี้สงกรานต์เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กัน ก็ผมขออนุญาต พาลงน้ำเจ้าพระยาเสียเลยนะครับสมมุติว่าไปแช่น้ำแต่ก็ยังอยู่ในเรือนะครับแล้วก็ไปขึ้นท่า ขึ้นฝั่งที่ท่าวัดแจ้ง ท่าวัดแจ้งเนี่ยมีสองท่า ท่าหนึ่งเนี่ยก็เป็นท่าที่เรือทั่วไปขึ้นส่วนอีกท่าหนึ่งเนี่ยเป็นท่าหลวง เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เห็นพระปรางวัดอรุณที่สูงเด่นเป็นสง่าอยู่เราก็เดินเข้าไปนะครับ เชื่อไหมฮะว่าพระปรางวัดอรุณเนี่ยสูงเกือบ100 เมตรนะเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในประเทศไทยก่อนหน้าที่จะเริ่มมีการสร้างเสาโทรคมนาคมแล้วก็สร้างตึกสูงนะฮะในยุคหลังๆมานี่คือเป็นสิ่งสูงแล้วสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว พาท่านไปเที่ยวคราวนี้เนี่ย ตั้งใจที่จะไม่ได้ไปบุกไปข้างใต้จะพาไปไต่พระปรางวัดอรุณ นั้นการเข้าไปสู่พระปรางวัดอรุณเนี่ยก็เดินไปตามทางพอถึงองค์ปรางเนี่ยนะครับ จะมีวิหารน้อยอยู่สองหลังหลังซ้ายกับหลังขวา คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เข้าวิหารจะพุ่งตรงเข้าไปเลยเพราะมีประตูแล้วก็มียักษ์แบบจีนยืนเฝ้าอยู่ วันนั้นเนี่ย ผมเนี่ยมาแล้วก็อยากจะไปให้ครบแล้วก็พาชวนท่านไปก็ต้องไปกันให้ครบ ก็ไปเข้าที่วิหารน้อยฝั่งซ้าย ซึ่งผมถือว่า เป็น จุดที่ทุกท่านควรเข้าไป เพราะว่าวิหารน้อยฝั่งซ้ายเนี่ยมีความสำคัญ สองอย่าง เพราะที่นี่ เป็นที่ที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกต ตอนที่พระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินท่าน ใช้คำว่าฟื้นเอกราชให้กับชาติไทยและท่านก็ให้สร้างพระราชวังอยู่ข้างๆกับวัดอรุณแห่งนี้โดยใช้ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนี่ยเป็นขอบเขตของวังแล้วก็วัดนี้เป็นวัด จริงๆวัดอรุณเนี่ยหรือวัดแจ้งเนี่ยเป็นวัดที่มีมาก่อนนะครับเขาเรียกวัดก่อ บางคนบอกว่า เพราะพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านมาถึงที่นี่พอดีแจ้งก็เลยเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดแจ้งแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าชื่อวัดแจ้งเนี่ยเรียกกันตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแต่พระองค์ท่านเนี่ยสร้างวังอยู่ข้างท่านก็เลยรวมเอาวัดแจ้งเนี่ยถือเป็นวัดในวังด้วยเหมือนกับวัดพระศรีสรรเพชญที่อยุธยาเหมือนกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของกรุงเทพ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านสร้างวังมาครอบเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ย เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเพิ่งกลับมาจากศึกเมืองลาวนะก็เชิญพระแก้วมาด้วยก็มาประดิษฐานไว้ที่นี่ พระแก้วเนี่ยเพิ่งจะย้ายออกจาก โบสถ์น้อยวิหารน้อยนี้ก็เมื่อรัชกาลที่1ท่านย้ายกรุงไปอยู่ที่ฝั่งกรุงเทพแล้วก็สร้างวัดพระแก้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปที่นี่ก็ทำได้ให้เราได้ เห็นแท่นที่เคยประดิษฐานพระแก้ว แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเบื้องหลังของ แท่นนี้นะครับมีเจดีย์จุฬามณีที่สวยมาก โบสถ์น้อยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบางคนก็จะแวะซะเลยก่อนเข้าบางคนก็ค่อยแวะขาออกนะครับก็จะเนื่องด้วยสมเด็จพระเจ้าตากสินเพราะว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านทรงผนวด นะครับในช่วงปลายรัชกาลก็เป็นที่ที่ได้มาระลึกถึงพระเจ้าตากสินด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ท่านที่ประสงค์จะเข้าไปที่พระปรางเนี่ยนะครับก็เดินเข้าไปที่ประตูกลางอยู่ระหว่างโบสถ์ น้อยทั้งสองหลัง เวลาเข้าไปเนี่ยเราก็จะมองจากฐานขึ้นไปบนยอดบางคนมองจากยอดลงมาจากฐาน ตามที่ผมบอกแล้วนะครับว่าพระปรางวัดอรุณหรือวัดแจ้งเนี่ย สร้าง ไว้อย่างสูงมากแล้วก็มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นปราง อาจต้องใช้ว่าเป็นปราง ที่ทางฝ่ายไทยเราเนี่ยปรับปรุงนะครับให้มีรูปทรงสวยระหงเพรียวงามอย่างไทย สถาปัตยกรรมไทยของเราเนี่ยนะครับจะมีความชดช้อยหรือไม่ก็พยายามสร้างให้ดูเพรียวท่านคงนึกออกพระปรางทั้งหลายที่เราเห็นที่สุโขทัยที่อยุธยา หรือไปที่วัดใดๆในประเทศไทยที่พิษณุโลกที่เมืองเพชรที่ราชบุรีนะครับหรือที่พนมรุ้งบุรีรัมย์เนี่ย องค์ปรางเนี่ยนะครับจะป้อมเหมือนกับฝักข้าวโพดแต่พระปรางวัดอรุณเนี่ยจะดูเป็นจอมยอดแหลมสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นลักษณะพิเศษ แล้วถ้าท่าน ทำความเข้าใจเนี่ยนะครับ โดยคำอธิบายทั่วไปเนี่ยเอาแบบคร่าวๆแล้วกันว่ายอดเจดีย์ พระปรางวัดอรุณเนี่ยเป็นพุทธปรางไม่ใช่เป็นปรางแบบฮินดูนะครับ แล้วก็มีการ สร้างองค์ประกอบให้เรามีความเข้าใจเนี่ย เอาว่าเฉพาะองค์ปรางเนี่ยครับมีสัญลักษณ์เป็น3ชั้นด้วยกัน คร่าวๆนะครับ เอาหมุดหมายก็คือรูปปูนปั้นเป็นรูปยักษ์รอบฐานล่างสูงขึ้นไปเป็นรูปกระบี่ก็คือลิงนะครับแล้วสูงขึ้นไปเนี่ยก็เป็นรูปเทวดาเป็น3ชั้นเพื่อ สะท้อนถึงเรื่องของภพภูมิ ทั้ง3จาก ภพภูมิที่เป็นยักษ์อสุรกายนะครับขึ้นมาเป็น สัตว์แล้วก็เป็นเทวดาเป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็เป็นเทวดา สูงขึ้นไปนะครับที่มีซุ้มที่ไม่ถึงยอดปรางนะครับ ก็จะมี ช้างเอราวัณโผล่หัวออกมาแล้วก็มีพระอินทร์ทรงอยู่ก็นี่คือขึ้นไป สวรรค์ชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยอดสุดขององค์พระปรางเนี่ยนะครับมีนพสูร แต่ปลายสุดเนี่ยนะครับมีชฎามงกุฎ ประดิษฐานอยู่บนยอดซึ่งเป็นหนึ่งเดียวด้วยเราไปดูพระปรางที่วัดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นนพสูรแต่นี่มีชฎามงกุฎอยู่ยอดด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยสะท้อนถึงเรื่อง ภพภูมิหรือสภาพผมใช้คำว่าสภาพแล้วกันสภาพของชีวิตจิตใจของมนุษย์เราผมขอตีความตามที่ผมถนัดแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเราพูดว่าเป็นเกิดมาใหม่เป็นอสุรกายเกิดมาใหม่เป็นสัตว์นะฮะเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นเทวดาต้องรออีกสักชาติหนึ่งแต่จริงๆเนี่ย ภพเนี่ยมาจากคำว่าภาวะ เอาง่ายๆก็คือมองเข้าไปเนี่ยผมไม่คิดถึงชาติหน้าชาติไหน ผมก็คิดทันทีแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ผมก็ต้อง ไม่อยู่เป็นอสุรกายใช่ไหมไม่เป็นยักษ์แล้วไม่เป็นดิรัจฉานเป็นมนุษย์แล้วทำดีเพื่อเป็นเทวดาแล้วก็ไต่ไปให้สูงยิ่งขึ้นไปให้ได้นะครับส่วนจะไปถึงชั้นเลยปลายยอดเนี่ยก็ที่เราเรียกว่าบางท่านบอกว่าปลายยอดสุดก็คือนิพพานเนี่ยได้หรือไม่อย่างไรก็อยู่ที่เราจะฝึกฝนและพัฒนาปฏิบัติเอา นี่ก็คือ พระองค์ปรางหรือ ที่เราเรียกว่าเป็นเขาพระสุเมรุหรือเป็นศูนย์กลางของ ทวีปที่มนุษย์เรามาอยู่ โดยรอบเนี่ยนะครับของพระปรางวัดอรุณเนี่ยนะครับที่4มุมเนี่ยนะครับมีปรางบริวารอยู่4องค์ปรางบริวารนี้เนี่ยครับท่านบอกว่าเหมือนกับ4ทวีป แล้วก็ พื้นโดยรอบของรอบ พระปรางวัดอรุณเนี่ยหรืออาจจะเลยมาจนถึงพื้นที่ประเทศไทยหรือกรุงเทพธนบุรีหรือเมืองนครที่ผมอยู่นะครับ ถือว่าเป็นมหานาทีสีทันดรที่พวกเราเนี่ยก็ว่ายวนกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า ทั้ง4ด้านขององค์ปรางนะครับมีมณฑปอยู่อีก4องค์ นะครับมณฑป4องค์นี้เนี่ยนะฮะท่าน สร้างเป็นหอพระ มีพระพุทธรูป4ปางอยู่ก็คือปางประสูติปางตรัสรู้ปางปฐมเทศนาและก็ปางปรินิพพาน เพื่อ ย้ำว่านี่ก็คือพุทธปรางนะครับแล้วก็มี พระพุทธเจ้า มาแสดงมาโปรดอยู่ผ่าน4ปางที่อยู่ในมณฑป เวลาเข้าไปเนี่ยนะครับผมบอกแล้วเราจะมาปีนพระปรางท่านทั้งหลายอย่าแค่เดินวนอยู่ข้างล่างถ้าอยู่วนอยู่ข้างล่างก็อยู่ในภพภูมิอสูรหรืออยู่ในมหานาทีสีทันดรต้องไต่ขึ้นไปให้ได้นะครับ จะมากจะน้อยเนี่ยจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เขาอนุญาตให้ไต่ได้2ชั้นนะครับขึ้นไปที่ชั้นที่เป็นลานพนัก สำหรับไปที่มณฑปก็ดูพระพุทธรูปที่อยู่ในมณฑปท่านประดิษฐานไว้งามส่วนใหญ่คนอาจจะไม่ได้ดูเพราะมัวติดใจยักษ์ติดใจลิงนะครับ แล้วติดใจเทวดา ถ้าไปอยู่ที่ชั้นพนักนั้นแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับก็จะเป็นระเบียงเพื่อจะเดินเวียนประทักษิณได้ ชั้นนี้แหละครับ เป็นที่ที่ อยากจะเชิญให้ทุกท่านอย่างน้อยเนี่ยเดินวนสักรอบหนึ่งจะสวดอิติปิโสหรือไม่สวดก็ให้เจริญไตรสรณคมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก่อนที่จะ มองไปให้ไกลณจุดนี้ท่านมองลงไปข้างล่างถึงเบื้องล่าง ถ้าว่ากันไปคือเป็นสภาพที่เรามีชีวิตอยู่พอมาอยู่เบื้องบนเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในภพภูมิหรือมีสภาพชีวิตหรือจิตใจที่สูงขึ้น เราจะรู้สึกลมมาปะทะเย็นสบายมองไปเนี่ยไกลนะครับเวลาเราอยู่ในที่ที่โล่งกว้างเนี่ยจะรู้สึกอิสระแล้วก็สบายงั้นอยากจะให้ท่านปีนขึ้นไปส่วน บันไดที่ปีนสูงขึ้นไปจนถึงชั้นที่ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นแล้วก็อย่าขึ้นเลยครับเพราะขึ้นไปแล้วคงจะอันตรายด้วยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ การขึ้นไปบนพระปรางวัดอรุณเนี่ยนะครับผมคิดว่านอกจากไประลึกถึงสิ่งที่ผมนำเรียนว่าด้วยเรื่องของเขาพระสุเมรุหรือว่าสภาพชีวิตและจิตใจของเราแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว ไหนๆนะฮะก็ต้องไปดูสิ่งที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของวัดอรุณก็คืองานประดับกระเบื้อง งานประดับกระเบื้องของวัดอรุณนะครับของพระปรางวัดอรุณจริงๆแล้วเกือบทุกอย่างโบสถ์วิหารหอระฆังก็ใช้เทคนิคนี้นะครับก็คือเทคนิค ประดับกระเบื้องผมเพิ่งได้เรียนรู้ว่าการประดับกระเบื้องที่วัดอรุณเนี่ยนะครับมี4ชนิดของการประดับกระเบื้อง แบบที่1ก็คือเอาถ้วยชามมาแปะเป็นใบๆเลย น่าตื่นเต้นนะครับเรายังเห็นชามเบญจรงค์ของเก่าจริงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละใบเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลแต่ที่นี่ก็ติดประดับให้เราได้เห็นได้ แบบที่2เนี่ยนะครับเป็นการสั่งทำกระเบื้องมาเป็นใช้คำว่ามาเป็นรูปลักษณะเลยเพื่อที่จะ มาปิดประดับสำหรับองค์ปรางเนี่ยเราพบน้อยนะครับเพราะที่มาเป็นชิ้นเนี่ยมักจะอยู่ที่พระอุโบสถและพระวิหาร แต่องค์ปรางเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดก็คือ กระเบื้องเป็นชิ้นซึ่งมีทั้งแบบเป็นกระเบื้องแล้วมาตัดให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นกลีบดอกไม้เป็นชิ้นใบไม้หรือเป็นชิ้นลำต้นไม้หรือเป็นชิ้นอะไรก็ตามนะครับหรือเป็นสร้อยสังวาลของยักษ์ของกระบี่ของเทวดาหรือเป็นเครื่องหัวนะครับอันนี้ก็เป็นกระเบื้องตัดนะครับ มีแม้กระทั่ง กระเบื้องที่ ผมไม่แน่ใจว่ายุคก่อนเป็นกระเบื้องตัดแล้วยุคนี้เนี่ยท่านใช้เป็น สั่งทำมาเป็นใบไม้ นะฮะหรือเป็นส่วนประกอบต่างๆมาติดประดับอยู่นี่ก็คือแบบที่3ส่วนแบบที่4เราไม่ได้เห็นที่องค์ปรางแต่ผมขอนำเรียนซะเลยก็คือเป็นประติมากรรมกระเบื้องเลยอันนี้จะเห็นอยู่บางอาคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งซุ้มประตูทรงยอดปราสาทนะครับก็จะเป็นประติมากรรมกระเบื้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นไปที่พระปรางวัดอรุณไปปีนปรางตามที่ผมบอกเนี่ย ก็ไปสัมผัสงานกระเบื้องที่ งามที่สุดแล้วก็เป็นที่ตื่นเต้นลือเรื่องกันทั้งโลก แม้การบูรณะครั้งล่าสุดของกรมศิลปากรแล้วหลายท่านเนี่ยก็บ่นว่าด้อยความงามลงไปแต่ยังไงนะครับก็ยังมีคุณค่า จากปรางเราก็ค่อยๆเดินลงมา ถ้าท่านมีเวลานะครับเดินสักรอบฐานข้างล่าง แล้วท่าน จะ พยายามนะฮะ แหงนขึ้นไปบนยอด แล้วทุกวันนี้เราเซลฟี่ใช่ไหมฮะผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับถือกล้องแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นเราแล้วเห็นยอดสูงข้างบน ส่วนใหญ่เวลาเราจะถ่ายแต่กับฐานกับตีนธาตุ ผมอยากจะชวนท่านว่าถ่ายให้ติดยอดครับ เพื่อเป็นหมุดหมายเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะไปกันให้ถึงยอดไม่ใช่ไต่อยู่แต่ที่รอบๆแล้วก็วนอยู่ ในห้วงมหรรณพนะครับผมเนี่ยชอบมากแล้วก็ถ่ายไว้หลายรูปเลยสำหรับ ภาพตัวเราที่พระปรางวัดอรุณแล้วก็ขึ้นไปเห็นยอดนะครับสวยต้องใช้คำว่าสวยจริงๆนะครับ จากพระปรางเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าอิ่มแล้ว พอใจแล้วนี่คือที่สุด อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งครับ ยังมีที่สุดอีก อย่างน้อย1 2 3 4 จุด ที่ไปวัดอรุณแล้วไปวัดแจ้งแล้ว อย่าพลาดโอกาส ถ้าหากว่าท่าน ตกลงที่จะไปต่อถ้ากลับก็เดินออกมาที่ประตูหน้าที่เข้าไปนะครับแต่ถ้าไปต่อเนี่ยออกไปทางประตูด้านหลังครับ พอพ้นประตูด้านหลังเนี่ยจะเจอพระวิหาร แห่งวัดอรุณ ซึ่ง มีความงามพิเศษของพระวิหารที่ผมอยากจะชวนนะครับก็คือ 1. พระวิหารนี้นะครับผนังเนี่ยเป็นกระเบื้องแผ่นเหมือนกับที่เราบุผนังทุกวันนี้แต่กระเบื้องแผ่นเนี่ยสีลวดลายเนี่ยสวยมากเหลืองสดนะครับมีสีชมพูมีสีเขียวและมีรูปเทพพนม อาจจะพูดว่านี่ก็คืออีกหนึ่งเดียว ใน โลกด้วยก็ได้ นะครับแล้วถ้าหากว่าท่านไปที่โถงหน้าวิหารนะฮะพระวิหารหลวงเนี่ยมอง องค์ปรางวัดอรุณอยู่ในกรอบของโถงหน้าเนี่ยสวยมากผมเนี่ย ถ้าไม่รีบนะผมจะนั่งชมอยู่ตรงนั้นน่ะ สักพักใหญ่ๆต่อจากพระวิหารเดินเลยไปก็จะเห็น หอพระพุทธบาท หอพระพุทธบาทที่วัดอรุณเนี่ยทำเป็นแบบจีนนะครับ จุดเด่นที่เห็นและเตะตามากที่สุดก็คือ ภาพดอกไม้ร่วง นะฮะซึ่งสั่งทำมาเป็น กระเบื้องเป็นชิ้นๆเป็นรูปดอกไม้ร่วงเลยนะครับ คงนึกฉากออกนะฮะว่าฉากดอกไม้ร่วงเนี่ยเป็นฉากสำคัญมากใน พระพุทธประวัติเมื่อครั้งทรง ประสูติทรงตรัสรู้ทรงแสดงปฐมเทศนาแล้วก็ทรง เสด็จดับขันธปรินิพพาน เราก็จะมีฉากดอกมณฑารพร่วงนึกออกใช่ไหมดอกมณฑารพเนี่ยจะร่วงพราวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ พระวิหารหลวงเนี่ยมีเป็นรูปดอกไม้ร่วง ที่พระอุโบสถเป็นรูปดอกไม้ร่วงแบบวาดแต่หอพระพุทธบาทเป็นดอกไม้ร่วงแบบ เครื่องกระเบื้องสั่งทำมาเป็นดอกไม้มาประดับ เลยจาก หอพระพุทธบาทไปจะเห็นหอระฆังกับหอกลองอยู่ไกลๆลักษณะแบบจีนแต่สูงชะลูดกว่า ถ่ายรูปออกมาเนี่ยเห็นเป็นองค์ประกอบแบบซ้อนกันสวยมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยื้องไปเยื้องกับพระวิหารหลวงด้วย สิ่งที่สุด ของวัดอรุณที่ไม่อยากให้ท่านหยุดอยู่เพียงเท่านี้ก็คือพระอุโบสถ พระอุโบสถวัดอรุณเนี่ยนะครับตอนผมโผล่เข้าไปใน ระเบียงคดนะพระวิหารคดจริงๆพระวิหารคดเนี่ยสมเด็จกรมพระยานฤทธิ์เนี่ยท่านทรงตรัสไว้นะฮะว่าเป็นพระวิหารคดที่งามมาก หน้าบันทางเข้าด้านหน้าเนี่ยทำเป็นรูปนารายณ์ทรงสุบรรณ นะนารายณ์ทรงครุฑแต่จุดเด่นของ พระวิหารคดเนี่ยนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือ ตลอดพระวิหารเนี่ยนะครับที่มี ว่ามีพระนะฮะพระที่นั่งรายอยู่รอบเนี่ยมีภาพ จิตรกรรมฝาผนังสีแบบจัดจ้านสีเหลืองจัดจ้านมากนะครับสวยสวยอีกแบบหนึ่งแม้จะมีสภาพที่เรียกว่าชำรุดแล้วก็ลอกบ้างแต่ก็สวย เลยจากพระวิหารคดเข้าไปเนี่ยผมเนี่ย ตะลึงนิดๆนะคือมีงานศิลาจำนวนมากอยู่เต็มลาน พระอุโบสถ ทั้งรูปสัตว์วางเรียงเป็นตับรูปบุคคลมีอยู่เป็นร้อยนะครับแล้วก็มีรูป เรียกว่าเสนาบดีฝ่ายบุญนะครับทั้งหมดนี้มาจากเมืองจีน มีแม้กระทั่งเจดีย์มีแม้กระทั่งเสาธงศิลาเครื่องอับเฉาจากเมืองจีนทั้งนั้น นะครับมีเป็นร้อยๆเลยแหละครับ หลังจากดูพวกนี้เสร็จนะครับก็ไปงงกับ เสา ที่หน้า ลานขึ้นไปที่พระอุโบสถ เสาที่มีรูปหัวเม็ดก็เรียกหัวเม็ดนะครับก็เป็นหินแกะสลักนะครับแบบเดียวกับหินจากเมืองจีนแต่แกะสลักเป็นลายไทย แล้วถ้าหากว่าไปตอนที่แดดกำลังสวยนะครับ แดดสาดไปสะท้อนแล้วเกิดเงาเกิดเหลี่ยมจะถ่ายรูปออกมาสวยมากๆงานศิลาที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของพระอุโบสถของวัดอรุณก็คือ ซุ้มเสมา ท่านใช้หินอ่อน ผมไม่รู้ว่าหินอ่อนที่ไหนบางคนบอกว่าหินอ่อน มาแถวแถวสระบุรีเพราะเหมือนกับที่พระพุทธบาทสระบุรี แต่เอาว่า งานแกะ ซุ้มเสมา เป็นหินอ่อนเนี่ยแกะแบบ แกะละเอียดเหมือน ละเอียดแล้วงามอ่ะไม่ถึงกับยิบแต่ว่างามลงตัว ท้ายสุดนะครับ ก็ต้องเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ ตอน พระอุโบสถเนี่ยมีจุด3อย่างที่ถ้าไปแล้วไม่ให้พลาด พอเข้าไปถึงเนี่ยคือพระประธานกล่าวกันว่าพระประธานของพระอุโบสถเนี่ยนะครับ แบบปั้นเนี่ยโดยล้นเกล้ารัชกาลที่2แต่องค์จริงเนี่ยใหญ่มากตั้งอยู่บนฐานชุกชีชื่อว่าพระพุทธธรรมิส ราชโลกธาตุดิลก ก็เอาว่า ระดับนี้แล้วงามไม่รู้จะพรรณนายังไงแต่ที่ผมอยากจะพรรณนาเป็นพิเศษก็คือ มี ซุ้มพระยอดปรางอยู่ที่ ผนังด้านหน้าของพระอุโบสถ ตอนแรกเนี่ยผมดูเนี่ยผมนึกถึงเอ๊ะนี่รูป เทพอะไรนะครับแต่พอไปดูอ๋อเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องครับ เป็นงานไม้ที่กล่าวกันว่าวิจิตรมากที่สุดชิ้นหนึ่งของประเทศไทย แต่ที่วิจิตรสุดๆเนี่ยอยู่ที่หน้าบันของพระอุโบสถ ท่านทำเป็นรูปพระนารายณ์ ทรงพระขรรค์แล้วก็กำลังลอยตัวกำลังเยื้องย่างออกมา เป็นรูปสามมิติลอยตัวโอ้ทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะออกจากพระอุโบสถเพื่อจะออกไปที่ประตูนอกเนี่ยเงยขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินออกไปที่ ซุ้มประตูทรงปราสาทซึ่งเป็นไฮไลท์สุดท้ายของวัดอรุณที่ ห้ามพลาดเพราะว่าที่นี่แหละครับยักษ์วัดแจ้งยืนอยู่ที่นี่ที่เราบอกยักษ์วัดแจ้งรบกับยักษ์วัดโพนะครับ ยักษ์สองตนของวัดแจ้งเนี่ยครับก็คือตนหนึ่ง ผิวกายสีเขียวก็คือทศกัณฐ์อีกตนหนึ่งเนี่ยผิวกายสีขาวก็คือศาสเดชะนะครับ ถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่งกับยักษ์ทั้งสองตนแล้วก็กล่าวสวัสดี แล้วทีนี้ก็ถึงเวลากลับการเดินกลับเนี่ยนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีเวลาจะเดินไปที่ท่าน้ำก็ได้ แต่ พวกผมเนาะเนื่องจากว่าเที่ยวกันมายาวนะครับเราก็เดินกลับจากหน้าประตูผ่านสวนแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพราะว่ามีต้นตะโกดัด นะฮะประดับอยู่แล้วก็ได้เห็นองค์ปรางเชิงประชิดอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็น้อมระลึกถึงข้อคิดต่างๆที่ เราควรจะ ซึมซับไปจากวัดนี้นะครับผมมี3อย่างที่อยากจะทิ้งท้ายสำหรับการมาเยือนวัดอรุณราชวรารามอันที่1ก็คือต้องระลึกถึงบรรพชนนะฮะคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าตากสินรัชกาลรัชกาลที่1และทุกคนที่ช่วยกันกู้ชาติได้วัดนี้เป็นหมุดหมายของการกลับคืนมาของรัฐไทยแล้วก็ทำให้เรามีไทยเป็นไทยมาถึงทุกวันนี้ จุดที่2ที่ อยากให้ท่านระลึกถึงก็คือองค์ปรางซึ่งมีคติในพระพุทธศาสนาให้เราได้น้อมระลึกถึงพระพุทธ น้อมระลึกถึงพระธรรมน้อมระลึกถึงพระสงฆ์คือพระรัตนตรัย แล้วก็น้อมนำหลักคิดมาพัฒนาชีวิตให้มีชีวิตที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับไต่ชั้น ของสภาพของชีวิตให้สูงสูงขึ้นไปนะครับอันที่3เนี่ยก็ต้องน้อมระลึกถึง สุดยอด สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมไทยที่ประดิษฐานฝากฝังไว้ที่นี่ให้พวกเราได้ไปชื่นชมและภาคภูมิใจที่เชื่อว่าผู้สร้าง อยากจะ ฝากไว้ว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีมาเป็นคนไทยได้พบพระพุทธศาสนาก็อย่าพลาดที่จะพัฒนาชีวิตให้ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตให้ได้ด้วยกัน โอเคนะครับ ไป ปีน พระปรางวัดอรุณ แล้วก็ ไต่ ภพภูมิกันให้สูงขึ้นไป ให้สมกับที่เกิดมาเป็นชาวไทยและได้พบพระพุทธศาสนา